สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสี่ฮะหลังคาสูงเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน หรือเครื่อง ห้า แอล นั่นเองนะก็สีขาวเลยนะคันนี้ภายในเดิมๆหน้าหลังเดิมเครื่องดีนะไม่มีปัญหาความร้อน ก็ดูรถกันได้ที่สายไหมนะฮะกรุงเทพเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้สำหรับท่านใด มองหารถไว้ใช้งานคันนี้เหมาะมากเลยไว้ลำโรงเรียนก็เหมาะเลยนะทำทำรถบ้านก็เหมาะ ใช้กิจของสงฆ์นะครับเจ้าของการันตีมาเรื่องความร้อนนะฮะ นะก็สนใจก็โทรกิ้งก้างผมหากันได้เลยนะฮะก็ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมนะฮะ ภาษีเต็มเลยคันนี้นะฮะก็ภายนอกสีขาวสวย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับรถบ้านฝากขายนะฮะก็ นะเราเข้ากันเรื่อยๆนะเดี๋ยววันนี้มีปี สองพันสิบสี่ เข้ามาด้วยนะฮะก็พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ